โอ้โห เฮ้ยนี่ปลาไหล นี่ทุกคนปลาไหลอยู่นี่ โอ้เจอแล้วทุกคนนี่มันตึง ติดไหมนอนี่ เฮ้ยติดด้วยทุกคนโอ้โหแต้มใหญ่ซะด้วยทุกคน จุงกระครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนครับวันนี้พามาหาปลาไหลอีกแล้วครับผม มาหมายเดิมที่เคยได้ครับ ผมมาซ้ำอีหมายเดิมตรงเนี้ยที่คิดจะที่มาเนี่ยเพราะว่าไปมาหลายหมายแล้วมันน้ำมันแห้งนะตรงนี้ก็น้ำแห้งพอมาครั้งนี้ปุ๊บ เปิดรูขึ้นมาใหม่อีกเพียบเลยมันไม่ได้เปิดรูใหม่หรอกรูที่มันเปิดไปแล้วแหละตามตามน้ำเห็นแต่ว่าพอน้ำแห้งปุ๊บไอ้รูที่มันเปิดไว้มันมันโผล่มา แล้วก็ตั้งใจจะมาซ้ำไอ้รูนั้นที่รูเท่าแขนนะครับใส่ไว้ มันไม่กินตอนนั้นใส่เบ็ดสองอันนะ ใส่เบ็ดสองอันทีนี้มันไม่กินแต่ว่า วันนี้ผมจะเอาเบ็ดเบอร์สิบสามโชกุนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยดูเบ็ดสิบสามโชกุนเนี่ยใส่ไปเลยเพราะว่าแต่ก่อนมันใช้เบอร์สิบเอ็ด ถ้าปลาไหลใหญ่จริงจริงๆแล้วไปสู้มันเนี่ยมันมันจะง้างครับผม <laughs> วันนี้เอาเบอร์สิบสามมาแล้วก็ผูกไว้ด้วยเดี๋ยวไปค่อยไปใส่กันเดี๋ยวไปดูรูครับว่ารูมันจะเปิดแล้วจะเป็นยังไงครับรูปลาไหลครับ คลิปนี้ทุกคนจะดูง่ายครับ อันนี้รูปู เห็นไหมมีขุย ดูไม่ยากเนาะรูปูเนาะ นี่ ต้องวัดดวงดูครับอาจจะเป็นปู น้ำผุดออกมาดูปูมันก็น้ำผุดนะแต่ว่า มันจะผุดไม่เยอะผุดแป๊บเดียวเฮ้ยมีหอย อยู่หน้ารูไว้เฮ้ย อ้าวมีหอยอยู่หน้ารูครับ มีสิทธิ์เป็นปลาไหลครับนี่ครับ น้ำยังผุดอยู่นะ อ่ะ ต่อไปครับไปต่อครับผม นี่รูปูเนี่ยมีขุยอยู่ข้างบน มีขุยชัดเจนครับ โอ้โหหนามครับผม ผมไม่ได้เอา โอ้นาน เจ็บตัวแล้วครับ ผมไม่ได้เอากรรไกรมา อืมอันนี้รูปลาไหลครับแต่ว่า รูเล็กครับผมมีหลายทาง นะฮะ นี่ นู่นนะนู่นชัดเจนเลยครับนู่น มันจะเห็นไหม นี่ครับชัดเจนเลย นั่นน่ะรูปปลาไหลน่าจะเป็นรูปปลาไหลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยิงลงไปในน้ำครับผม เนี่ยน้ำหยุดพุ่งแล้วเห็นไหมยังขุ่นเหมือนเดิมครับ ในรูปูไอ้รูตรงนั้นอ่ะ น้ำมันขึ้นลงขึ้นลงครับนู่นครับขึ้นลงแบบเบาๆอ่ะ เฮ้ยมีลุ้นว่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่กัน ห้าสิบห้าสิบนะทุกคนอาจจะเป็นปู หรืออาจจะเป็นปลาไหลแต่อันนี้ปลาไหลแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่ใส่นี่ก่อน อยากใส่อันนี้ก่อนครับ ตรงนี้รูปูเยอะมาก โอ้โห หมายปราบเซียนเลย ใครนี่คือมือใหม่นี่ไม่ต้องไปซีเรียสนะใส่ไปแล้วได้ได้ปูนะปูกินนะ เฮ้ยได้ปูเออเป็นความรู้ไปครับ ถือว่าอันนี้ไป <laughs> ปูกิน ผมก็โดนนะบางทีก็ใส่ไปอ๋อ มันดึงซะสุดสายเลยนะ มันพาไปกิน ใส่ไปครับ โอ้ทิ้งลงดิ่งลงน้ำครับผม ปึ๊บ ขอให้มีไซส์นะน้อง ขอให้มีไซส์ ตรงนู้นผมเห็นเชือกกระตุกนะ เหมือนมี เหมือนเชือกมันดึงลงไปอ่ะ แล้วก็หยุดแต่ก็มันดึงจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ไม่สุดเนี่ยอาจจะเป็นปูครับแต่ถ้าดึงจนสุดนะเชือกตึงนะปลาไหลชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ใส่นี่ก่อน ใส่นี่ก่อนครับ โอเค คอยลุ้นครับอันนั้นเขาจะเป็นยังไงครับ ผูกไว้ก่อน ไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันปูใหญ่ครับน่าจะโผล่แล้วแหละตอนนี้ ทุกคนดูมันโผล่แล้วนี่ ดูขนาดครับ โอ้โหดูครับ นู่นน้ำขึ้นน้ำลงครับ น้ำผุดออกมา ดูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่อันนี้แหละที่ผมเจาะเจอครับตอนนั้นน้ำท่วม ท่วมนี่เลยอันนี้พอน้ำมันแห้งครับ ผ่านไปแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเองไม่ถึงอาทิตย์ครับ น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวใส่เลยครับผม ผมอันนี้เบ็ดเบอร์สิบสามนะครับ ใช้เบอร์ใหญ่เลยครับผม บางคนใช้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบห้าก็ได้นะผม ชัวร์ครับเอาชัวร์ ไม่รู้ไม่รู้ว่าปลาไหลไปทางไหน โอ้ โอ้ นู่นไปทางนู้น ก็ไปทางนี้ครับผม เดี๋ยวใส่ไปทางนู้นแล้วกัน มีสองทางครับ ให้เบ็ดมันโผล่มานิดเดียวครับเราจะโดน เกาะไปโดนป่าแล้วมันตกใจแล้วมันคายครับ เอาละ อื้อหือ โอ้โหติดมาด้วยครับผม เดี๋ยวเอาไม้ส่ง ยาวๆก่อน ไม้ส่งยาวๆ เอาละครับ ได้แล้ว โอ้ เราสะใจครับ เอาละอือหือ ถูกใจมากครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วครับผม ห้าจะห้าโมงแล้วผมใส่เบ็ดไว้ ประมาณ ห้าถึงหกหลังยังต่ำนะ มากสุดก็ประมาณเจ็ดแปดนะครับผม มีรูใหญ่ที่สุดที่ผมใส่ไว้ก็คือตั้งแต่ตอนนั้นคือรูเท่าแขนเลยเนี่ย มันใหญ่เท่าแขนทั้งสองฝั่งที่มันไปเลยนะ ทั้งซ้ายทั้งขวารูมันใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าตัวมันจะใหญ่ตามเพราะมันเป็นดินเลนนะ มัน ตัวมันไปปุ๊บมันก็จะถูดินผนังมันก็ขยายขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าถ้าตัวใหญ่ สวยๆสวยๆเนี่ยมันก็จะขยายได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าตัวเล็กมันก็ ไปตามดูมันกันนะไม่อย่างมากก็แค่นี้ มันก็แค่นี้ครับผม เอาอันนี้ได้แต่อันนี้รูมันใหญ่มากก็มีโอกาสได้ตัวประมาณห้าหกขีดได้ อย่างต่ำนะถ้าเกิดมันกินนะโอเคเดี๋ยวเรามาว่ากันตอนเช้าครับผมเพราะว่าควายมันลงมันจะตื่นมันจะกินยากครับผม เรามาลุ้นตอนเช้าครับเพราะว่าตอนคืนเขาอาจจะหากินออกหากินครับผม ลุ้นตอนเช้าครับผมไป สวัสดีตอนเช้าครับผม มาดูเบ็ดปลาไหลที่ใส่ไว้ครับ ก็ เอา ก็ปล่อยน้ำมาเพิ่มนะพี่น้องเพราะว่า ว่าปล่อยน้ำมาเพิ่ม น้ำขึ้นอีกแล้ว เมื่อวานน้ำลงวันนี้น้ำขึ้นโอ้โหเบ็ดผมหายไปเนี่ย เบ็ดจมไปเนี่ย ก็เมื่อวานใส่ไว้ไม่ยอมกินนะครับผม โดยเฉพาะไอ้รูใหญ่สำแขนผมใส่มาแล้วครั้งหนึ่งไม่ยอมกินกะว่าอยากจะใส่ค้างคืนแต่ว่าตอนนั้นไม่สะดวกวันนี้ใส่ค้างคืนแล้วมาดูว่า จะเป็นยังไงครับผมไปไปดูกันครับ จะเป็นยังไงเนาะ เมื่อวานน้ำแห้งกักเลย อันนี้ไม่กิน เฮ้ยแต่นั้นตึงเว้ยเฮ้ยเหมือนจะตึงนะ เนี่ย อันนี้ไม่กินเลยครับ นี่ไม่กิน เอามานี่ก่อน เนี่ยแต่นี่ตึงเลยครับผม รูเหมือนรูปูเลยแต่มันอันนี้ไป โอ้อันนี้ออกข้างนอก นี่อันนี้ออกข้างนอกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน ตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอ้มันก็จะมืดหน่อยเด้อพี่น้องมัน ย้อนแสง โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ไม่ติดมั้งนี่ไม่ติดครับผม โอ้ดึงไปแต่ไม่ติด สองครับไม่ติดสองอันละอันนี้ ดึงออกนอกรู ไม่ติดครับผม นี่จะเป็นรูปูครับน่าจะเป็นรูปู หนึ่งนอกรูงี้ ผมห้าสิบห้าสิบนะก็เลยใส่ไว้ครับ ไป ไปลุ้นอันนี้กันครับขอให้กินเถอะนะ ใส่สองครั้งไม่กินสักครั้งเลยเหรอ ขอให้กินขอให้ตึง ตึงไหม ตึงไหม นี่ ไม่ตึงเว้ยไม่กินเว้ยทุกคน ป๊าด รูตั้งใหญ่รูต้องแขนเนี่ย เจาะเจอนะไม่ใช่รูนี่นะเจาะเจอ ไม่ยอมกินครับ เอ้าแต่อันเนี้ยตึง เอาแล้วเบ็ดทำไมมาอยู่เนี่ย เอาหลุด เอ้าอันเนี้ยหลุดโอ้โห เฮ้ยนี่ปลาไหล นี่ทุกคนปลาไหลอยู่นี่ นี่ เอาอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เชือกแป๊บนึงครับ งงเลยมาไงเนี่ย แล้วมันพาเบ็ดอีกอันหนึ่งมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้เบ็ดทะลุตัวหรือเปล่า โอ้เบ็ดทะลุตัวครับ โอ้เบ็ดทะลุตัว โอ้อ่าอ่าโอเคแบบนี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวใส่ถุงก่อน นึกว่าหลุดครับเบ็ดทะลุตัวครับ เดี๋ยวนะผมนี่แป๊บนึงใส่ถุงก่อนถึงจะกล้าดึงเบ็ดออกครับ โอเค ใส่ถุงเสร็จปุ๊บก็ ดึงเบ็ดออกได้เลยอ่านี่ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จะมัดเชือกให้แน่นๆครับผมเอาเชือกหายไปไหน ฟังอยู่นี่ ไอ้ตรงนี้ก็แปลกไอ้ตรงไหนได้ก็ได้ได้เหมือนเดิมอันนี้ได้สองตัวสามตัวแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ย ได้สามตัวแล้วแต่ไอ้ตรงเนี้ยรูอยู่บังเลอร์เลย ใส่สองรอบแล้วไม่กินสักทีครับ หนึ่งแต้มครับผมแต้มสวยครับ ไปครับ อ่าตรงนี้คันหนึ่ง อันนี้ไม่ตึงแปลว่าไม่กินครับผม นึกว่าหายครับ <laughs> อยู่นี่ไม่รู้กินไหม โอ้โห ลักษณะนี้หลุดครับผม โอ้ยรูใหญ่อยู่นะทำไม โอ้กินไม่ติดครับ เอ๊ะตรงไหนอีกนะ เอาตรงนี้หักทำสัญลักษณ์ไว้อยู่ นี่หรือเปล่า ทำสัญลักษณ์ไว้อยู่โอ้นี่ไง ใช่ไหม ไม่เชือกแล้วไหม ไม่ใช่ อยู่ไหนวะคือน้ำมันเพิ่มไงจำไม่ได้ครับ ผมเอา เอานี่มาใส่อยู่สัญลักษณ์ มันก็เฉด โอ้เจอแล้วทุกคนนี่มันตึง นี่เชือกตึงครับ มาดูว่าจะติดไหม แต่ตานิดนึงนะทุกคนย้อนแสงแสงมัน อันนี้ตอนเช้าแล้วเนี่ยไม่ได้สายอะไรเลยนะ แดดร้อนแต่เช้าเลยครับ ฝนก็ไม่ตก ติดไหมนอนี่ เฮ้ยติดด้วยทุกคนโอ้โหแต้มใหญ่สุดด้วยทุกคน โอ้ สวยครับ สองแต้มครับผม อืมโอเคพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวไปชั่งดูครับว่าได้เท่าไหร่นะครับผม จะเอาขายเอาไว้เติมน้ำมันรถนี่นะฮะไปเจอกันที่บ้านครับ นี่ครับปลาไหลของเราครับสองแต้มครับผม ใสสวยๆนะ ชั่งแล้วได้หกขีดครับ โอเคเลย นะครับผมก็ ลงไว้ติดต่อคุณซื้อได้หนึ่งร้อยบาทครับผมเดี๋ยวรอเขาต่อกลับมาครับผม อ่ะโอเคครับ แต่บ้านผมก็จะอยู่ที่ราคาตกละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทครับไซส์นี้ก็ถ้ามีแต่ไซส์นี้โลนึงก็ตกประมาณสองร้อยครับผม หรือไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ โลละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้สองตัวก็ตีไปร้อยหนึ่งครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับไปครับสวัสดีครับ